สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพยพลพันเล่าสนวา
ผมลุงหนิงสิงหราชหรือว่าจ่าสิงห์จากละครซิทคอมผู้กองเจ้าเน่ห์ครับ
วันนี้เรามาที่
ตลาดบุญชนะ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 
ณตรงที่นี้ เพราะนี่เราที่ทางเข้าเลยนะเนี่ยทางเข้าหน้าตลาดเราเลยนะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้บุญชนะกำลังวุ่นวายอยู่กับทางโอ้พ่อค้าแม่ขายทางโน้นอยู่
นัดนี้เป็นนัดที่3แล้ว ที่เรามา
เราก็ วันนี้เป็นนัดที่ 3คือตลาดนัดบุญชนะ
ครับผม
เราก็จะพาพี่น้องป้องปายสุขูสุคน
ครับผม
ไปดูสินค้าในตลาดของเราว่ามีอะไรกันบ้าง
นี่
นี่สำคัญไหมคุณสิงห์
ไปดูความคึกคักของตลาดบุญชนะว่ามันยังไง
ถูกต้องไปเลยไหม
เดี๋ยว ขออนุญาตนิดนึงหลายคนที่เข้ามาไม่ถูกบอกกันเลยว่า พิมพ์เข้าไปที่ Google
Google ว่าตลาดบุญชนะ ก็จะเห็นเลยแล้วก็เส้นทางก็จะบ่งบอกมาตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ
อยู่ที่สิริเขาจะพามา
หรือว่าคนที่คุ้นอยู่แล้วว่าคือถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 44 ครับฝั่งเข้ากรุงเทพ
ครับผม
เราเอาละครับพี่พลเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศไปเป้า
ไปเลยดีกว่าไป นี่เข้ามาก็เห็นแผงนี่เลย
แน่
ลอตเตอรี่
เริ่มจากคนชอบเสี่ยงดวง
ไป
ชอบเสี่ยงดวงนี่มีลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
มีน้ำอ้อยครับสด
น้ำอ้อยคั้นสดๆแก้วละ20
นะ
บาทนะครับไม่แพง
ครับผม แล้วทางนี้ คือ
เนี่ย
เอา
อ้าว
สวัสดีครับ
กี่วะดิ
ครับ
ไปจังไดมาจังได
บ้าไปแล้วกะละมัง
บ้านละกะมัง
อะไร
บ้าไปแล้วกะละมัง
ทำไม
ก็เนี่ย อันนี้กี่ใบเนี่ย สี่ใบ สี่ใบขาย24 ล้าน
ฮะ
บ้าไปแล้วกะละมัง
หมายถึงว่าละถูก
ถูก 24 ล้าน
เอาเหรอ
โอ้ยว่าไปทัว
เนี่ย
ไปเอางี้ไปพี่ขี่ไปด้วยกัน
เอาไปไหน
ไปดูตลาดว่ามันมีอะไรไป
ไปเที่ยวตลาดบุญชนะก่อน
เหรอ
ครับพี่
อ๋อตกลงถูก24 ล้าน
หมายถึงว่าถูก
ไม่ใช่ ไม่
รางวัลได้
อ๋อ
ถูกก่อนแล้วค่อยได้
พุทธคุณพุทธคุณทางนี้พุทธคุณ
เหรอ
พุทธคุณพุทธคุณ
อันนี้
อันนี้หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร
ดีพระอะไรบ้าง
อันนี้หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย อันนี้หลวงพ่ออะไร
อันนี้หลวงพ่อพัดครับ
โอ้หลวงพ่อพัด
ครับผม
บูชาเลย
สายหลวงพ่อพัดกำลังมาเลยช่วงนี้นะ
นี่ขนาดลอตเตอรี่ก็24 ล้านแล้วหลวงพ่อพัด
ผมศิษย์หลวงพ่อช้างครับ
เอาเหรอ
จริงในตลาดเนี่ยผมดูแล้วผมเดินมาแล้ว
ครับ
เหรอ
เยอะมากเลยมีทุกอย่างเลยดูไม่หมด
มีเสื้อผ้าก็มี
เสื้อผ้าของกินก็มี
อาหารเลนี่อันนี้อะไรเลยตำยำระเบิดยำทุกอย่าง
นี่ มีหืยด้วยมีหืย
อะไรครับหอย
หอยอ๋อหอยอะไร นึกว่าหืย
เดี๋ยวมีหอย
เล่นอย่างนี้
มีปูไข่
มีหืยมีปือ
ปู
ปูเหรอ
เฮ้ย เอาไปกินสักอันดีไหม
ปูเขาตัวใหญ่ไหมพี่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนี่ร้อยเหรอครับเนี่ย
สองอันนี้100เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ปูอะไร
ปูทะเลครับ
ไม่ไข่หรือว่าเนื้อ
ปูทะเลจ้าปูทะเล
ปูทะเล
อันไหนไข่
ไข่อันนู้นครับ
อันนี้เหรอ
ปูไข่ปูไข่เท่าไหร่
จักบาท
ปูไข่200ครับ
ปูไข่200
ไอ้ห่าเอ้ยเราก็พกตังค์มา100 เดียวด้วย
อ๋อ มีไข่ ถ้าใจไม่ถึงอย่าควัก ถ้าใจไม่ถึงอย่า
เอาไข่มาแลก
ได้เลยอ่ะ เอาให้พี่
เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้
เก็บไว้เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
เก็บไว้
ได้
วันนี้
ให้เดี๋ยวให้ 100
อัน นี้
ไป
ผู้ใหญ่พลมัดจำไว้นะ เอ้าแล้วมาเจอแล้วเนี่ยเอ้ยเย่เย่เย่เย
เจอยาย ผัดไทยยายนี่ไม่ต้องห่วงนี่อร่อยเธอทีเดียวเชียว
่ ทำอะไรจ๊ะ
หอย
ขายหอยค่ะ
ขายหอย
หอย
ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่เหมือนคนขาย
ใหญ่ฝ่า
เดี๋ยว
ใหญ่ฝ่า
เออ
เดี๋ยวถามหน่อย
อะไรครับ
เดี๋ยวนี้เขาขายหอยกันจงคึมขนาดนี้
อันนี้หอยทะเล
ขายหอยทอด
เหรอ
หอยทอดเลยก็ต้องขายโชว์สิครับ
โอ้ถ้าขายหอยบ้านผมตำรวจไล่จับตายเลยเนี่ย
ทางนี้ก็มาแล้ว
อ้าว เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยว
โอ้
มึงไง
มึงยังไงมายังไงนี่
โอ้ยร้านเนี้ยของมันถูกไง
จะซื้อไปให้ใครครับ
เสื้อมันถูก เห็นอีปะทูมันสวยก็เลยจะใส่มา
ซื้อไปจะใส่เองแล้วจะซื้อไปให้ภรรยา
ใส่เอง
จริงนะ
ถ้าซื้อไปแจกคนอื่นซื้อไปแต่ซื้อให้เมียคุณคุณจะซื้อไป
ทำไม
ทำไม
นี่เสื้อทั้งตัวใส่นมได้ข้างเดียว
ถ้าเมียผมก็ใส่กับแม่ค้าโน้นน่ะ ร้านนี้ถูกมาก เนี่ยดูสิ
ตัวละ60 กว่าบาท
ตัวละ60
อ่า
นี่
ทางไหน
20ยังมีอ่ะ
อ่า
นี่20ยังมี
ครับผม
มานะมานะใครอยากได้
อันนี้ก็แนะนำอีกนะพี่คมซุปเปอร์โจ๊กนะครับก็อุตส่าห์เจอกันเดี๋ยวขออนุญาตพี่พลเดินด้วยกัน
มาเอ้ย เดินด้วยกันเดินด้วยกัน
แหมจะซื้อนี่
เดี๋ยวเขาซื้อพี่
ยังไม่ซื้อ
เดี๋ยวก็กลับมาซื้อ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ไม่ได้ยากอะไร
อะไรต่อ
โอ้โหของเยอะแยะเลย
ทักทายพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อย
แต่ว่าอยากกินหอย
อยากกินหอยแม่ค้า
มาล่ามาล่า มาล่ามาล่า
มาล่าสไตล์เมืองจีน
ล่า
นะครับ
เขาเรียกมาล่าหรือหมาล่า
ปากชา มาร่า มาร่ามาล่า
นั่น
จริงๆแล้วหมาล่านี่จะถามน้องนิดนึงว่าหมาล่าจริงๆมันคือชื่ออาหารหรือว่าชื่อน้ำจิ้ม
เออ ชื่อน้ำจิ้ม
ชื่อน้ำจิ้ม
ใช่ผมได้ยินว่าน้ำจิ้มเนาะ
สดไหมสดไหม สดเพราะเขาต้องการเงินสด
ใช่
เพราะฉะนั้น
อ๋อที่นี่เขาจิ้มกันสดๆได้เลยเหรอ
ต่อแล้ว
นี่
หมูนี่สด
อันนี้หมูสด
หมูสด
หมูสด
อันนี้สดมากเลย
ครับ
ใครที่ใจไม่แข็งพอนี่มีหัวใจด้วย นะ
อย่าเข้าไปใกล้นะ
ทำไมอ่ะ
เขามีมีด
เขาไม่ใจดำ
เขามีมีด
สลับซ้ายขวาสลับซ้ายขวาทางนี้ก็เสื้อผ้าอุ้ยราคา20 50เอง
สวยมาก
สาร
คิ้วสวยมาก
คิ้วสวยมาก
นะ
ถ่ายรูปหน่อยสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปเลยครับ
ครับ
ขายของค่ะขายของ
ขายของขายของ
อันนี้คือจิ๊บจิ๊บ
ของมือสอง
ครับ
มือสอง
อย่าไม่แพง
ไอ้นี้จิ๊บจิ๊บคือไอเบียร์จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บเบียร์เดียว
ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวสักพักเขาก็จะไปนั่งลานเบียร์เรา
ใช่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 
ได้เลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้โหนี่
แล้วแต่เธออยู่ที่
แล้วแต่เธอ
เอาที่ถนัด
เขาติดแบกดิน
เอาที่ถนัด
เขาติดแบกดิน
แจ๋วแจ๋วเอาศาสตร์
ต้องงั้นเลย
ใช่ใช่
เฮ้ย200 มานี่มานี่มานี่
ฮะ
เฮ้ย200สนใจ
200เดี๋ยว
คิดได้จะให้มันเป็นตุ้มหูหรือไงอันนี้มันรองเท้าหรือมันเกิบมันเกิบ
ไม่ใช่ตัวหมูไอ้ส้นตีนเนี่ย
สวยสวยสวย
วัยรุ่น
ครับ
FC อยู่
โอ้ขอบคุณมากครับ
คุณ40
พี่มาคนเดียวพวกไม่มาพวก
แยกย้ายหมดเลย
อันนี้
แล้วไปอยู่ไหนมาแล้วไปอยู่ไหน
ผัดไทย
โบราณ
แท้
ไซส์ S
คนโบราณ
มา
ที่ไหนอะวัยรุ่นแต่ว่าสูตรของคุณแม่
มี20 บาทมี40 บาทไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง
ครับ
เป็นจันด้วย
ถูกถูกถูกผลไม้นี่ไม่ต้องไปพูดถึง
มะเมี่ยง
นี่
มะม่วง
นี่ ส้มเนี่ย
ซื้อแล้วใช่ไหม
โคตรวิตามินซี
อร่อยมาก
ได้นะนี่เอ้าช่วงโควิดเนี่ยช่วงโควิดนี่ดีมากเลย
บำรุงกระดูก
โคตรวิตามินซี
นะ มีมากมายเลย เมื่อกี้เราเดินไปตรงโน้นมาไปเจอหอยทอดใช่ไหม
ครับ
มันต้องเจอหอยจริงๆนี่
จริง
โลละ30 บาทเองนะเนี่ย
โอ้โหแม่คุณลุนช่อง
อันนี้เป็น
เนื้อแน่นฝาเลยอ่ะ
ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆใหญ่ใหญ่ใหญ่ เจ้าของร้านใหญ่ใหญ่ใหญ่ไหม
ไม่ใช่อะพูดถึงหอย
อันนี้คือหอยกาบใช่ไหม
มีทั้งหอยแห้ง
หอยแมงภู่
หอยชมพู่
หอยแมงภู่
อันนี้แก่แล้วก็แห้งๆกันอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว
อะไรกัน
อะไรครับ
หน่อย
อะไรอะ
แผงนี้ดีหน่อย
ยังไง
แค่18 ล้านโอ้โหแผง
เอาแล้ว
24 ล้านโอ้แพงเกิน อันนี้18 ล้านถูกกว่าร
างวัลที่ถูก
หมายถึงว่าถูกแล้วเขาถึงจะให้
ดูร้านนี้
เขาไม่ใช่เลย ยังไงฮะ
อันนี้เป็นเครื่องในด้วย
เกี่ยวกับเนื้อ
เกี่ยวกับเนื้อ
สายเนื้อเลย
ไอเดี๋ยวก่อนนะ
เอาเดี๋ยวม้าม ปากเอ็นแก้ว
ไอตรงนี้เขาเรียกอะไร
ปากหัวปากน้ำ
โอ้
ปากน้ำม้ามเอ็นแก้วไปที่โต๊ะ
ข้างหลังเหมือนเดิม
เท่าไหร่ขายยังไง
ขายเป็นขีดละ50จ้ะ
ขายเป็น
52 ขีด
2 ขีด
แล้วนี่ก็มีด้วยนะมีก้อยขมมีลาบเป็ดที่ทำแบบทำสดๆด้วย
โอ้เหรอ
เอาต้มแซ่บหรือขมคะ
เอาแบบแห้ง จิ้มน้ำจิ้ม
เปรี้ยวหรือขม
เปรี้ยวหรือขม
ขม
ขม
เปรี้ยว
คนอีสานนะฮะเขาเป็นคนลาว
ใช่
เขาคนกรุงเทพ
เหรออันนี้เนื้อทอด
ก็มีเนื้อทอดหมูทอดเนาะ
สามชั้นทอด
ครับ
อันนี้คือ กระดูกอ่อน
โอ้โห
จับแล้วยังแข็ง
เอาว่าล่ะ
อร่อยฮะอร่อยอร่อยสุดยอด
เนี่ย
เอาขายยังไงเนี่ย
อันนี้คิดเลย
อันนี้เอาหมดเนี่ย
เอาหมดนี่แหละ
เอาไปที่โต๊ะ
ลดราคาเลยนะ
ขีด50ใช่ไหม อันนี้เนื้อใช่ไหม อันนี้หมูอันนี้สามชั้น
ครับ
ถ้ามันไม่ครบ2 ขีดใส่ครบ2 ขีด
นี่ อันนี้มันกิโลแล้วเห็นเดี๋ยว
ไม่ถึง คุณก็ว่า
ฝั่งนู้นบ้างฝั่งขวาบ้าง
ผักพ่อปลานี่เจ้านี้อร่อยมาก
ช่วงหน้า
โอ้กระเพาะปลานี่ของแท้จริง ๆ นี่
ทำไมครับ
เลือกเอาปลาที่เป็นกระเพาะมาเลยโรคกระเพาะ
ปลาเป็นโรคแล้วจะบ้าแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เอาของส่วน
อ๋อคนละกระเพาะ
ปลาบ้าอะไรปลาทั้งตัวมีแต่กระเพาะ
หมูปิ้งนมสด
สามารถสแกนได้ด้วยนะ
เอาเหรอ
สแกนได้ด้วย
ไม้ใหญ่มากไม้ใหญ่มากจ๋า
ถ้าจับแล้วไม่ซื้อ100ค่ะ
อ้าวแล้วไง
แม่เอามีดมามีดมา
ทำไม เอาฟังนู้นบ้างฟังนู้นบ้าง
ไปดูโน่นโน่นโน่นอันโน้นนั้นก่อนฮะหอยนางรม
หอยแมงลม
เลย
ชุดละ100ชุดละ100ไม่แพงนะ
หอยนาง
ของถูกนะ
ชุดละ 100หอยนางรมนี่ไม่กินกันง่ายๆนะ
ของไม่แพงนะที่นี้
ทำไมครับ
กว่าจะกินพอกินแล้วมันจะอารมณ์มันจะออกฟู่ฟู่ฟู่
หอยนางมีอารมณ์
ครับ
ไม่ใช่หอยนางมีอารมณ์
เอ้ย
หันหน้าใส่กล้องให้เขาหน่อย
เนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนนี่เลยถ่ายรูปนี่ เอาหรือเขาจะถ่ายสองคนหรือไง
เออ
ไม่เป็นไร
นี่เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
หอยนางรมถ่ายไปแล้วก็
โอ้ใหญ่มากไม่ได้ฉันมองใหญ่มาก
อะไรครับ
นู่นหอม
ใหญ่ที่มันหอย
ลูกหอยก็ใหญ่ลูกหอยก็ใหญ่ ไอ้นี่ไอ้ลูกชิ้นย่างชิ้นย่าง
อันนี้ลูกชิ้นย่าง
ครับ
แล้วมานอกจากลูกชิ้นย่างแล้วตรงนี้เป็นไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างบางตาลไม่ใช่แต่อันนี้เป็น ใช่ป่ะ
ไก่ย่างสาวน้อย
อ๋ออันนี้ขึ้นชื่อลือชาในเขตบางปะกง
ครับ
อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์
ทางนู้นทางนู้น
ไปดูกันไปดูกัน
ผักเสียนครับผม
สมบักเสียน
สมบักเสียนผักกาดเจียวแมงดา
ใส่ถุง
สองอย่าง
ใส่ถุงจักบาท20 บาท
40 รูปี40
40 บาท
รูปีครับผม
อย่าเลย40 รูปีนี่มาจากบาทเนี่ย มาจากบาทเนี่ย40 รูปีมือสั่นมือสั่น
อันนี้ พ่อใหญ่พลสนับสนุนเลยทำไมมือสั่นล่ะครับทำไมมือสั่นทำไม
เงินหน้ามันสิออกจากกระเป๋าเนี่ยมันสั่นกำกับ
เอ๊ะจะสั่นทำไมล่ะ
40 บาทเท่ากับ88 รูปีครับผม
ครับผม
แจ๋ว
88 รูปีเท่ากับ4 รูเดือน
อย่าเล่นอย่างนี้นี่แชมป์แชมป์ลำ
ครับผม
เลยเอามาหน่อยนี่กาแฟโบ
ทางนู้นเป็นไรครับ
กาแฟโบราณ
ขอบคุณมาก
มันแตกต่างกับกาแฟจะเป็นยังไงกับอเมซอน
ดูจากตรงไหน
ดูจากคนชง เดี๋ยวก็โดนคนชงต่อยหรอก
นี่
ไปถามบอกดูคนชงเดี๋ยวโดนคนชงต่อย นู่นน่ะไม่ดูได้จับได้ด้วย
เสียงดังด้วยทางนู้นน่ะ ก็จะมีน้ำอ้อยเนาะ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำอ้อย
พ่อค้าวัยรุ่นวัยรุ่นทำกิน
วัยรุ่นทำกิน มันต้องอ้อยแท้ต้องมีสังด้วย
ใช่
เขาเรียกซากใช่ไหมซากอ้อย
ซากอ้อยซากอ้อยซาก
อันนี้ประโยชน์หลายอย่างนะ
ยังไงครับ
ตากให้แห้งมันทำเชื้อฟืนได้ อันนี้จริงอันนี้จริงและน้ำอ้อยมีน้ำขวดน้ำอ้อยสดคั้นใหม่สดจริงๆฮะ
ไอ้บ้า โฆษณาน้ำอ้อยเนี่ยเขาโฆษณาความหวานความอร่อยเขาไม่ได้โฆษณาสั่งมัน
ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้อาหารป่า
เอ้า
โอ้
มีเคโลมีเอียน
มีกบ เดี๋ยว
เอียนด้วย
ปลาไหล
ผมสงสัยมานานแล้วอาหารป่าทำไมเป็นป่า
เออ
ไปเวลาเราไป
ไง
เวลาพี่ไปถ่ายของพี่ทองก้อนอย่างเงี้ยเขาบอกอาหารป่า มีกบมีปลาคัง
ใช่ใช่ใช่
มันป่าตรงไหน มันก็อยู่ในป่าเนาะ
หนังวัวก็มี
หนังวัว
ป่าชายเลน
หนังกินไม่ได้
ทำไมครับ
เพราะเล่นอยู่ เล่นหนังอยู่
ไม่ใช่ภาพยนตร์
เด้อ
มาถึงว่าหนังเนี่ยผิวหนังเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วมาดูร้านนี้วัยรุ่นนี่
เสริมจ้า
ซื้อผักแถมถุง
ไม่คืออย่างนี้ตลาดเนี่ยที่ถ่ายท่านได้ดูจะรู้ว่ามันมีทั้งของสดแล้วก็ของที่
ธรรมชาติ
ทำแล้วก็มี
ครับ
อันนี้เป็นที่เราจะซื้อไปเตรียมไว้ในครัวเวลาทำกิน
อืม
สดสดทุกอย่าง อันนี้ปลูกเองหรือว่าซื้อมา
บางอย่างก็ปลูกเองค่ะ บางอย่างก็
เห็นไหมครับเนี่ยอย่างน้อยๆที่ปลูกเองเรารู้แล้วเขาปลูกอะไร
ซื้อเองด้วย
แต่มีราคาชัดเจนมีราคาบอก
บางอย่างปลูกเอง บางอย่างซื้อมา
บางอย่างไม่ต้องปลูกไม่ต้องซื้อ สอยมาจากคลองเลยเนี่ย สายบัวนี่อร่อยนะเนี่ย
สายบัว
โอ้โหแกงกะทิสายบัวนี่อร่อยมากเลย
ถ้าคนทำอาหารเป็นเนาะ
นี่เนื้อสดๆเนื้อสดๆเจ้าของเขาเป็นบัง
เนื้อแดงๆเลยเนื้อแดง
เจ้าของเป็นบังคือเป็น อิสลาม
ไม่หลบบอกล่ะ
บังอยู่ทางโน้นอ่ะบัง
ไม่ใช่บางเวทีมาถึงเว้ยเขาก็สายเนื้อ
เนี่ยเนื้อสด
จริงๆบางขายดี
ขายดีขายดีครับไก่
ขายประจำที่ไหนวะ
ขายประจำอยู่ที่วัดบัวลอยครับผม
วัดบัวโรย บัวโรยไม่ใช่วัดบัวลอย บัวโรย
อันนี้ดีนะ บังขายยังได้เลย
บังขายไล่เลย
นี่พามาดูนี่
อะไรฮะ
มาดูปลากระสือ
ปลาอะไรเอ่ย
นี่ไงมันหัวออกไปหากินเหลือ
เขาผ่าหัวออกไป
เอาเหรอ
ใช่
เอานึกว่าหัวออกไปหากินกระสือ
ทำไว้ แต่ถ้าคนจะเอาเต็มหัวก็เขาก็มีให้
เอาเหรอตัวเบลอ
ของทะเลสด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 ไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง150
กิโลละ150ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคถูกมาก
ยอดมาก
เป็นกิโลเป็นกิโล
ถูกมาก
ก็จะมีหมูมีอะไรด้วยเนาะ
คุณชนะ
บุญชนะนี่ก็มีข้าวของหลากหลายทั้ง
ใช่ใช่
สดของแห้งของข้าวของหวานมีหมดเลยอันนี้ก็เป็นปลาเขาเรียกปลาเกลือ
ครับ
ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียวปลาแดดเดียว
ฝนตกมา3 วันยังมีแดดเยอะ
น่าอร่อยน่าอร่อยนะเนื้อปลาอร่อยอันนี้เขาไม่ได้ใส่สีเลยนะ
ไม่ใส่สี
อันนี้ปลาสลิดใช่ไหม
ธรรมชาติปลา
อ๋อปลานิล
โอ้
ตำบักฮุงตำบักฮุงมาเบิ้งตำบักฮุงมาเนี่ยพี่น้องปองไปใครไม่รู้จักตำมะละกอมาเบิ้งเอาเด้อ
นั่นนั่นนั่น
นั่นละของถึกๆแซ่บๆตำมั่วตำซั่วแล้วแต่จะกระตำตำปากกันแล้วแต่
ตำป่า
เป็นคนที่ไหนเนี่ยแม่ค้าส้มตำเนี่ย
อุตรดิตถ์ค่ะ
นี่ไงนี่ไง
อุตรดิตถ์
เวลากลับไปอุตรดิตถ์ถึงจะได้เป็นคนอยู่นี่ก็เป็นเป็ดเป็นไก่ไปก่อน
จะบ้าเหรอไม่เหมือนกันคนละอย่างเดินไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเอานี่ใครจะซื้อซื้อเลยนะเนี่ย
ซื้ออะไรครับ
ล่มนี่ไงล่มของมือสอง
ไม่ใช่เขารอตั้งร้านอยู่
อะไรนะ
รอตั้งร้าน
แกเชื่อเหรอไม่รู้ใครมาวางอีตาสองคนนี้ขายแล้วล่ะ
กันเลย
ทางนี้ทางนี้หน่อย
สวัสดีครับเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวมาคุย
ผักนานาชนิดเนี่ยผักนานาพันธุ์เลยเนี่ยทุกผักกำละ10 บาทมันบ่ย่ายจ้ากำละ10 บาทนะครับไม่แพง
ฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นเขาทักทายอยู่เนี่ย
นี่ขนมเจ๊ก
ขนมจีน
พวกสีเทาป่ะเนี่ย
กิ
นเทาป่ะ
ไม่เทาอันนี้ไม่เทานี่เนี่ยสีเหลืองก็เห่อเลย
ชัวเลยค่ะ
ขาวจั๊วขนมจีนขาวอันนี้ออกเหลืองหน่อย
มีกี่น้ำยามีกี่น้ำยา
วันนี้มีน้ำยาเดียวจ้ะ
จ้ามีน้ำยาเดียวนอกจากนั้นยังมียำด้วยนะยำ
มี
ชอบกินยำอะไรคุณชอบกินยำอะไร
ยำปลาเจ็ดฮะ
เมื่อกี้อีจะบ้าเอายำแท้ๆเลยชอบกินยำอะไร
ผมจริงๆผมได้ผมกินได้หมด
ได้ทุกยำผมชอบกินยำแหนมแล้วคุณชอบยำอะไร
แหนมผมก็ชอบ
เอาอีกยำนึงเอายำผมชอบยำแหนมคุณชอบยำ
ยำเป็ดยำไก่ก็ได้
ยำลูกอ๋อยำไก่ยำเล็บมือนาง
ผมนึกไม่ทัน
แสดงว่าคนละยำ
<laughs> ใช่
สองคนน่ะมันคนละยำ
คนละยำ
รอเขาทางอยู่ไง
กินกันคนละอย่าง อันนี้บักมี่บักมี่
ขนุน
ผมอยู่บ้านกุ๊กมี่
แหมท่านบอกมี่นี่
คนละอันนั้นลุงพลอันนั้นลุงพลคนละพล
ก็คุณก็แปลสิอันนี้บักมี่
อันนี้มาจากไหนครับคุณแม่
มาจากแปดริ้วค่ะ
ปลูกเอง
แปดริ้วอ๋อนึกว่าฉะเชิงเทรา
ปลูกเองด้วย
ค่ะ
แต่เรื่องไปชาวเดียวกัน
เอาเหรอ
อันนี้เกี๊ยวทอด
ของทอด
กระเจียวทอด
เกี๊ยว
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 บ้านนี้จะเอาอะไรมาทอดไม่รู้ของหมด
ก็มีปูอัดมีไข่นกกระทามี หมูฮอทดอกมีเนี่ย
น้ำส้มนี่น้ำส้มคั้นสด
ครับผม
แช่เย็นจี๊บ แต่เนื้อให้ทีหลัง
อันนี้จะหมดแล้วเหรอ
ปลาพัดลม
เอ้าร้านนี้จะหมดแล้วอ่ะ
เนี่ยปลาพัดลม
เอ้า
ตรงนั้นเป็นอะไร
ปลาพัดลม
ปลาพัดลม
ปลาพัดลมยังไง
นี่ปลานี่ฝาครอบพัดลม
อ๋อ กินหัวคน